บทอาขยาน นมัสการอาจริยคุณ ทำนองสรภัญญะ
อนึ่งข้า คำนับน้อม ต่อพระครู ผู้การุณ โอบเอื้อและเจือจุน อนุศาสน์ทุกสิ่งสรร ยังบ่ทราบ ก็ได้ทราบ ทั้งบุญบาปทุกสิ่งอัน ชี้แจง และแบ่งปัน ขยายอรรถ ให้ชัดเจน จิตมากด้วยเมตตา และกรุณา บ่เอียงเอน เหมือนท่าน มาแกล้งเกณฑ์ ให้ฉลาดและแหลมคม ขจัดเขลา บรรเทาโมหะจิตมืดที่งุนงม กังขา ณอารมณ์ ก็สว่างกระจ่างใจ คุณส่วนนี้ควรนับ ถือว่าเลิศ ณ แดนไตร ควรนึก และตรึกใน จิตน้อมนิยมชม